ยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกมพัฒนามอนสเตอร์ที่มีความแหวกแนวมากๆ นั่นก็คือเกม Monster Farm นั่นเอง จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ แน่นอนครับในยุค เก้าสิบ นั้นนะเกมพัฒนามอนสเตอร์นะครับที่เป็นที่โด่งดังกันทั่วบ้านทั่วเมืองก็คือโปเกมอนกับดิจิมอนใช่ไหมครับ แล้วมันจะมีเกมอยู่เกมหนึ่งนะครับ รวมถึงทำเป็นอนิเมะด้วยก็คือ Monster Farm นั่นเองหรือ Monster Rancher นะครับคือเกมนี้เนี่ยมันมีความค่อนข้างแหวกแนวพอสมควรนะครับในตระกูลการเลี้ยงมอนสเตอร์การพัฒนามอนสเตอร์มาต่อสู้กันนะครับ เกมนี้เนี่ยพัฒนาลงครั้งแรกก็คือบน PlayStation หนึ่ง นะครับ แน่นอนเมื่อทางฝั่ง Nintendo เนี่ยมีโปเกมอนที่โด่งดังถล่มทลายแล้วเนี่ยมีเหรอครับฝั่ง PlayStation จะยอมนะครับ เขาก็ได้สร้างเกมเกมนี้ขึ้นมานะครับ Monster Farm ซึ่งเป็นการสร้างมอนสเตอร์ การพัฒนามอนสเตอร์เข้าไปต่อสู้กันในลานประลองประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ค่อนข้างมีมอนสเตอร์หลากหลาย เกมก็จะมีความเป็นแฟนตาซีนิดๆนะครับ แล้วก็ผสมกับความเป็น อาร์ พี จี ด้วย ประวัติคร่าวๆของเกมนี้คือเกมนี้มันจะมีความเป็นอยู่ในโลกของแฟนตาซีนะครับ ในยุคหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นเกี่ยวกับการล่มสลาย แต่คราวนี้เนี่ยพระเจ้าเนี่ยก็ได้ทำการสร้างโลกขึ้นมาใหม่นะครับ รวมถึงมีปัญหาตามมาโดยพวกมอนสเตอร์พวกนี้มันเกิดขึ้นมานะครับทำให้เขาเนี่ยได้ผนึกพวกมอนสเตอร์หรือว่าสัตว์ประหลาดพวกนี้เอาไว้ในแผ่นศิลานะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยพอมนุษย์เราเนี่ยในยุคต่อๆไปเนี่ยได้ไปค้นพบนะครับ แล้วก็ปลดปล่อยมอนสเตอร์พวกนี้ออกมานะครับทำให้เกิดเรื่องราวของ Monster Farm ขึ้นมา ความสนุกของเกม Monster Farm และ Anime Monster Farm เนี่ยผมว่ามันมีความเข้าถึงมอนสเตอร์น่ารักน่ารักแล้วก็ความแหวกแนวของมอนสเตอร์เนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ทำให้เกมนี้เนี่ยเป็นที่จดจำและเป็นที่พูดถึงนะครับ คือเกมนี้เนี่ยมันจะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งที่บอกเลยว่าไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ ก็คือการ เรียกมอนสเตอร์ออกมาโดยการเปลี่ยนแผ่นซีดีนะครับเอ่อนั่นก็คือหมายความว่ามันก็จะเกิดมหกรรมการค้นซีดีในบ้านตัวเองนะครับ เพื่อมาสุ่มนะครับ ประมาณเหมือนกาชานั่นแหละครับ แล้วก็ให้รู้ว่าตัวเองจะได้มอนสเตอร์ตัวไหนนะครับ ก็ไปเอาแผ่นเพลงบ้างแผ่นหนังบ้างนะครับ มาใส่ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเวลาเราไปโรงเรียนเราพูดถึงสำหรับคนที่เล่นเกมด้วยกันนะครับทำให้เรารู้สึกอยากแลกเปลี่ยนกับเพื่อน เช่นแบบว่าเฮ้ย แผ่นนายได้ตัวอะไรขอยืมบ้างสิอะไรอย่างเงี้ย ก็สร้าง community เล็กๆนะครับทำให้ Monster Farm เนี่ยเป็นที่พูดถึงว่า เป็นเกมเดียวที่แบบทำไมต้องถอดแผ่นมาใส่เอาแผ่นอื่นมาใส่ได้แบบนี้ก็ได้เหรอครับอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ความแหวกแนวของเกมมันก็ไม่ได้มีเท่านี้นะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยเกมเนี่ยมันค่อนข้างมีหลายภาคนะครับ แต่ผมไม่ได้เล่นทุกภาคนะครับ แต่ครั้งแรกที่ผมเล่นก็คือบน PlayStation หนึ่งนี่แหละ แล้วตอนนั้นก็เล่นสนุกมาก คือมันไม่ได้มีมอนสเตอร์ประหลาดสัตว์ประหลาดที่แปลกแหวกแนวอย่างเดียวนะครับ ก็คือการเล่นมันก็สนุกด้วยนะครับ คือเราเนี่ยใช้วิธีการเลี้ยงมอนสเตอร์พัฒนามอนสเตอร์ก็คล้ายๆดิจิมอนโปเกมอนนี่แหละครับ แต่ว่ามอนสเตอร์เนี่ยมันจะมีอุปนิสัย มันจะมีแต่ละประเภทก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็การฝึกฝน การทำให้เขาเชื่อง การทำให้เขาแบบจงรักภักดีกับเราเนี่ย แล้วพอเขาแข็งแกร่งเนี่ยเราก็จะไปสู้กันในลานประลองนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะสนุกมากนะครับ เราชนะเราก็จะได้เงินอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วมันผสมกับการที่เราสุ่ม monster จากแผ่น ซี ดี ด้วยเนี่ย มันทำให้เราได้ monster แปลกหลากหลายนะครับ แล้วก็ได้มาพัฒนา monster ของเรา แล้วก็ถ้าใครจำได้เนี่ย monster เนี่ยมันจะ มีเยอะมาก มีเป็น monster หิน monster ที่มีลูกตาเดียว คือ monster พวกนี้มันจะค่อนข้างเป็น monster ที่ดูออกแบบง่ายอะครับ คือไม่ มันไม่ได้หวือหวาเหมือนดิจิมอนโปเกมอนใช่ไหมฮะ มันจะเป็นทรงแบบ monster ที่ดูง่ายๆ ทรงง่ายๆอะไรเงี้ย ทรงประหลาดประหลาดนะครับ แต่ว่าคือผมว่ามันจงใจทำแบบนี้เพื่อให้คนรู้สึกว่าเอ่อมันเป็นเกมที่ค่อนข้างแปลกทำให้คนสนใจไปโดยอัตโนมัตินะครับ ว่าแบบเอ้ย monster พวกนี้ทำไมมันลักษณะแบบนี้นะอะไรเงี้ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนอยากเล่นเกมมากขึ้นด้วยนะครับ และแน่นอนพอมีเกมแล้วมันก็จะมีแอนิเมะด้วยนะครับแอนิเมะก็สไตล์แบบสนุกสนานนะครับ ดูได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับ และเกมเนี่ยก็จะมีพัฒนามาหลาย ๆ ภาคนะครับจำได้ว่ามีลงทั้งมือถือด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีการ port มา remaster ลงบน Nintendo Switch ด้วยนะครับ แล้วก็เราอาจจะได้กลับมาเล่น Monster Farm อีกครั้ง แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีการใส่แผ่น disc แผ่น ซี ดี ยังไงนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เคยเล่นเกม Monster Farm แล้วสนุกนะครับ มาคุยกันเราใต้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ